ไอ้เก่งกูเปิดกล้องอยู่นะมึงอยู่ในกล้องกูเขาบอกมึงแค่ขี้มูกแล้วเอาไปแดกเก่งระวัง <laughs> ไอทีเสื้อมึงอยู่ไหนวะไอตัวใหญ่ๆอ่ะ นี่พี่บินกลับไทยเพื่อไปเอาตัวนี้มาให้มัน กูถามคำเดียวมึง ต้องกลัวหนาวบ้างอ่ะไม่ต้องกลัวแล้วหนาวอ่ะกูว่าหนาวต้องกลัวมึงเว้ยมึงดูดิ อย่าไปหนาวนะทุกคนจำไว้ เนี่ยอย่าไปหนาว <laughs> เดี๋ยวให้บอลใส่ก่อนไอบอลใส่โชว์เขาดินี่ ไอบอลใส่โชว์
ใส่ผมออกไปใส่กินข้าวมา
นี่นะครับ 2 in 1 นะอันนี้ของดีนะครับผมซื้อมาเนี่ยกางเกงไม่ต้องใส่นะครับเพราะเป็นกระโปรงได้ละนะกางเกงไม่ต้องมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวคืออยู่ละนะแค่กางเกงแบบขาสั้นมาเลย
เลิฟทีม donate มา 10 บาท พี่ทีมคอมเครื่องข้างหลังพี่มันมีควันลอยลอยออกมาปะครับ
กูไม่หัน
ควันหายพี่ทีมหัน
กูไม่หันไอสัตว์ไม่ได้แดกกูหรอก <laughs> ซ้อมเป็นไงพี่ทีมเห็นบอลบอกว่าถ้าเล่นได้เหมือนซ้อมไหวทุกทีมในลีกจริงไหม ไม่เอาดีกว่าไม่พูดอะไรเยอะครับผม คือมันก็ไม่แย่นะมันก็ดีอ่ะถ้าพูดตรงๆมันก็ดีแหละแต่ว่าเราก็อย่าไปมั่นใจอะไรเยอะเลย ถ้าเจอเด็กพี่จะชนมือไหมครับพี่ชนมืออยู่แล้วครับเขาจะชนมือกูไหมอีกเรื่องนึง อันนี้ตอบไม่ได้เต็ม10พี่ว่าทีมตอนนี้เป็นไงบ้างเหรอถ้ามันไม่ autopilot นะแบบว่ามาแล้วก็เหมือนแบบเราจะทำเหมือนเดิมที่เราทำเมื่อวานเป็น robot ดีกว่าไม่คิดอะไรเลย ถ้ามาแบบฟอร์มแบบเต็มที่พี่ว่าให้8พี่ครับเลื่อนเวลาแข่งได้ไหมพอดีผมติดสอบได้เดี๋ยวพี่โทรไปบอกให้เลยเดี๋ยวจัดการให้นอกจากรูปแบบการ เล่นแล้วต้องออกตารางการซ้อมหรือออกกำลังกายให้น้องๆไหมตารางการซ้อมออกครับก็มันจะเป็นพี่กับทีแผนทุกอย่างว่าเราจะทำงานกันยังไงเล่นยังไง แล้วก็ตารางออกกำลังกายคือทุกคนบอกเดี๋ยวจะไปยิมแต่มีกูกับทีไปสมัคร และตั้งแต่มาถึงวันที่4นี่วันที่21แล้วเนี่ย ไม่มีใครไปสมัครเลย พี่ถ่ายทอดไอเจียให้คนในทีมไม่ยังก็พยายามสอนไปเรื่อยๆครับแต่เราดีขึ้นจากวันแรก มากๆละมากๆละเซต้าน่ากลัวไหม ถ้าเทียบกับทีมอื่นพี่ว่าน่ากลัวน้อยกว่าแต่ไม่ได้ง่ายครับพี่ว่าเขามีข้อดีของเขาอยู่ ทีมไหนน่ากลัวสุดเหรอเปเป้เล็กครับพี่ว่าเปเป้เล็กมัน ยิงโหดมาก มีหน้าที่ไหนพี่ทีมยังไม่ทำบ้างล่าสุด ล่ามสัมภาษณ์ทำมาเกือบครบแล้วล่ะ Fullsense น่ากลัวไหม Fullsense น่ากลัวมาก กูยังกลัวเลย กูกลัวทุกวันอ่ะกูนั่งดูอยู่กูกลัวกลัว กูบอกเลยถ้าถามว่า Fullsense น่ากลัวไหม กูกลัวที่สุด แต่ในด้านไหนอะ คิดกันเอาเอง แต่กูกลัวมาก แค่นั้นแหละ ผีกับ Fullsense กูเลือกเจอผีดีกว่าเพราะผีน่ากลัวน้อยกว่า Fullsense แค่นี้แหละกูพูดเลย กูไม่รู้ว่าวันนี้มันจะ องค์ไหนลง ถ้า องค์ที่ดีหน่อยก็ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดไหวชิวแบบ สวยน้องชนมงชนหมัด แต่ถ้าวันที่ไม่ลงนะคือตีนกูอยู่ตรงนี้แทนที่กูจะทำท่านี้กูเอาตีนมาเนี่ยอย่างนี้เลย ก่ายหน้าผาก ครับผมเก่งเป็นไอเดียใจไหนครับจากที่พี่ทีมคุม พี่ว่าเก่งยังภาพรวมอ่ะแล้วก็ instinct พี่ว่าเก่งอ่ะดีแล้วแต่ว่า เหมือนไมโครอ่ะพวกการไมโครอะไรต่างๆเนี่ยพี่ว่ายังไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่ก็คือมันไม่ใช่หน้าที่เก่งด้วยแหละในสมัยก่อนที่เราเล่นด้วยกันนะแต่คือเก่งรู้ว่าพี่ทำอะไรมาบ้างใช่ไหมจะให้ทำตามเหมือนกันมันก็คงไม่ได้เพราะมันคือความคิดพี่อะเนาะ ก็ไม่ได้เน้นไมโครมากขนาดนั้นแต่ภาพรวมพี่ว่าเก่งอะพอเข้าใจอยู่ ใช่น่าจะให้เหมือนพี่ไม่ได้แต่ก็พยายาม install คือ basic ทุกอย่างแค่ขอให้เข้าใจเหมือนกันไมโครนี่คืออะไรบ้างอย่างเช่นไมโครว่าเฮ้ย เดี๋ยวมึงเดินตรงนี้นะเพื่อทำเสียงให้คนนี้ทำอย่างนี้นะ หน้างานนะครับ
เกมที่พี่เจอแกมบิดเมื่อวานสนุกมากครับปั้นยิงคมมาก
มึงน่าจะช้าไป4 ปี คิดว่าใครเข้ารูปเข้ารอยสุดครับตอนนี้ก็หมายถึงว่าทั้งทีมอ่ะพี่ว่าทั้งทีมก็ เล่นดีกันทุกคนครับผมพอเป็นโค้ชแล้วพี่จะมีช็อตทุบโต๊ะบ้างไหม ไม่รู้ว่าแต่ มีตะโกนด่ามีแน่ แบบพูเราดีขึ้นไหมครับก็ดีขึ้นนะ พร้อมไปซานดิเอโกครับชิวๆเลย ทีมไหนหล่อสุดน่าจะทีมนี้ครับผม ตอนนี้มั่นใจกี่แมปแล้ว ก็ มั่นใจบ้าง
กดดันไหมพี่ทีมอยู่ Fullsense มีบูมกับบัสจับตามองทุกเกม
ไม่กดดันครับ เอาตรงพี่ไม่แคร์ความคิดใครทั้งนั้นอะ CK เคยบอกไว้ครับผม เราแต่งตัวดีเราใส่แบรนด์ทั้งตัวคนก็หาว่าเราขี้อวดเราแต่งตัวเหี้ยไม่ใส่แบรนด์ แต่งตัวกุ้ยๆคนเขาก็หาว่าเราไม่มีมารยาท แล้วกูลืมแล้วที่มันพูดต่อไปนะแต่สั้นๆคือ มึงทำเหี้ยอะไรของมึงก็ตามอะสุดท้ายคนเขาก็จัดมึงอยู่ดีอะก็ who gives a shit
บาบา